ปลูกข่าในยางรถยนต์ถือเป็นการยกพื้นดินขึ้นมาเวลาฝนตกเนี่ยดินแฉะเนี่ยข่าจะเน่าตัวนี้ก็เลยถือว่าเป็นการสร้างหน้าดินใหม่ด้วยตัดลำต้นข่าต้นเดิมออกตัดรากออกนิดนึงถ้าเราไม่ตัดรากรากชุดนี้ก็จะแห้งแล้วก็เน่าเราต้องตัดให้เขามีรากใหม่การปลูกข่าเนี่ยปลูกตรงกลางของล้อยางที่เราจะปลูกนะครับเรามาดูทิศทางว่าเขาจะแทงหน่อออกด้านไหนคือเราจะไม่ให้หน่อมาชนกันเวลาเราปลูกเราก็จะหันด้านนี้เข้าหากันเราจะถมเฉพาะส่วนที่เป็นดินเดิมนะครับเราสังเกตจากต้นข่าต้นพันธุ์ที่เรานำมานะครับเมื่อเราปลูกเสร็จแล้วเนี่ยเราก็รดน้ำการดูแลรักษาหลังจากที่เราปลูกไปแล้วนะครับเรารดน้ำอาทิตย์ละ 2-3 ครั้งหลังจากที่เราปลูกไปแล้วได้ระยะเวลาหนึ่งนะครับคือเราต้องใส่พวกปุ๋ยคอกเพื่อจะให้เขาเนี่ยแตกหน่อได้เยอะขึ้นแล้วก็หน่ออวบขึ้นภายใน2 สัปดาห์เนี่ยมีใบใหม่แทงขึ้นมาแสดงว่ารากเขางอกแล้วข่านี้ก็ถือว่าเป็นสมุนไพรที่อยู่กับคู่ครัวของบ้านเราสำหรับใครที่มียางรถยนต์เก่าๆนะครับก็สามารถทำแบบนี้ได้คือข่าท่านจะดูแลได้ง่ายขึ้นนะครับ ครับผมสวัสดีครับผมนิติดวงวันทองครับเดี๋ยววันนี้เราจะพามาปลูกข่าในยางรถยนต์นะครับ ประโยชน์ของการปลูกข่าในยางรถยนต์นี้นะครับก็คือถือเป็นการยกพื้นดินขึ้นมาก็คือเราจะยกพื้นขึ้นมาจากดินเดิมนะครับพื้นเดิมปัญหาของพื้นเดิมเนี่ยเวลาฝนตกเนี่ยเกิดดินแฉะเนี่ยข่าจะเน่าอีกอย่างหนึ่งพื้นที่เราเป็นดินทรายเราจะปลูกข่าปลูกพืชผักต่างๆเนี่ยที่เป็นผักอายุสั้นเนี่ยเราต้องสร้างหน้าดินใหม่ตัวนี้ก็เลยถือว่าเป็นการสร้างหน้าดินใหม่ด้วยนะครับ อุปกรณ์ที่เรานำมาทำก็คือยางเป็นยางรถยนต์เก่าก็คือเราปาดขอบออกข้างหนึ่งมีข่าที่จะนำมาทำต้นพันธุ์วันนี้นะครับเราขุดมาจากกอเดิมเพราะว่าค่อนข้างจะแน่นนะครับเราก็ขุดมาเลยข่าอีกอย่างหนึ่งก็ปลูกได้นะครับคือข่าที่เราซื้อตามตลาดเนี่ยถึงจะไม่มีรากเราก็ปลูกได้ครับลักษณะของดินที่จะนำมาปลูกข่าเนี่ยก็คือเป็นดินที่ค่อนข้างจะร่วนซุยนะครับแล้วก็มีเศษซากอินทรีย์วัตถุเนี่ยต้องเยอะนะครับเพราะว่าข่าเนี่ยอาศัยการขยายเง่าเขาจะได้ขยายได้ดีขึ้นนะครับ เมื่อเราขุดข่ามาแล้วเนี่ยเราก็จะเริ่มตัดลำต้นข่าต้นเดิมออกนะครับผม คือเราตัดลำต้นเดิมออกทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็ต่อไปเราก็จะตัดรากออกนิดนึงถ้าเราไม่ตัดรากนี่นะครับก็คือรากชุดนี้ก็จะแห้งแล้วก็เน่าเหมือนเดิมนะครับเราต้องตัดให้เขามีรากใหม่ การปลูกข่าเนี่ยก็คือเราจะปลูกตรงกลางของหลุมที่เราจะปลูกหรือล้อยางที่เราจะปลูกนะครับเรามาดูทิศทางถ้าเรามีต้นพันธุ์หลายต้นนะครับเราก็จะดูทิศทางว่าเขาจะแทงหน่อออกด้านไหนคือเราจะไม่ให้หน่อมาชนกันโดยการสังเกตจากเง่าเดิมนะครับตัวนี้เป็นแง่งเดิมนะครับที่ ขยายออกมาเขาจะขยายมาฝั่งนี้หน่อต่อไปเขาก็จะขยายออกไปเรื่อยๆโดยการออกไปฝั่งนี้เขาจะไม่ย้อนกลับขึ้นมาแง่งเดิมนะครับทีนี้เราก็เวลาเราปลูกเราก็จะหันด้านนี้เข้าหากันแล้วก็เอาด้านที่จะแทงหน่อเนี่ยให้เขาหันออกจากกันนะครับส่วนที่เป็นไม่เกินดินเดิมนะครับเราสังเกตจากต้นข่าต้นพันธุ์ที่เรานำมานะครับ เมื่อเราปลูกเสร็จแล้วเนี่ยเราก็รดน้ำนะครับ การดูแลรักษาหลังจากที่เราปลูกไปแล้วนะครับข่าเนี่ยก็คือเรารดน้ำอาทิตย์ละ 2-3 ครั้งก็พอก็คือข่าเนี่ยไม่ค่อยจะชอบน้ำมากเท่าไหร่หลังจากที่เราปลูกไปแล้วได้ระยะเวลาหนึ่งนะครับก็คือข่าเขาเริ่มจะแทงรากใหม่ติดแล้วเนี่ยคือเราต้องใส่พวกแกบดำหรือเป็นปุ๋ยคอกเพื่อจะให้เขาเนี่ยแตกหน่อได้เยอะขึ้นแล้วก็หน่ออวบขึ้นนะครับสำหรับการรดน้ำนี่นะครับก็คือเรารดให้ชุ่มก็พอนะครับเหตุที่เราไม่ปิดด้านล่างของล้อยางนะครับก็คือให้เขาสามารถระบายน้ำออกได้เพราะว่าถ้าข่าเนี่ยโดนน้ำขังเขาจะเน่านะครับข่าที่เราปลูกเนี่ยเราจะสังเกตตอนที่ใบใหม่เขาจะแทงขึ้นมานะครับถ้าเกิดภายใน2สัปดาห์เนี่ยมีใบใหม่แทงขึ้นมาแสดงว่ารากเขางอกแล้วนะครับคือติดแน่นอน ข่านี้ก็ถือว่าเป็นผักคู่ครัวนะครับเป็นสมุนไพรที่อยู่กับคู่ครัวของบ้านเราเราก็ควรที่จะนำไปปลูกไว้ที่ใกล้ๆมือเพื่อง่ายต่อการใช้สอยสำหรับใครที่มียางรถยนต์เก่าๆนะครับก็สามารถทำแบบนี้ได้คือข่าท่านจะดูแลได้ง่ายขึ้นนะครับ